สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไฟท้าย starda นะคะ เป็น LED สีขาวแดงนะคะ ตัวนี้อยู่ที่คู่ละ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ อันนี้ข้างล่างเป็นเม็ด แอล อี ดี นะคะ ข้างบนก็จะเป็นสีขาว เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลย เป็นงาน Depo นะคะ งานไต้หวัน สองพันสี่ร้อย นี่ฟรีส่งนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทาง ด้านหน้าโคมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสดนะคะ ตัว อ่า อันจริงๆนะคะ ข้างหลังโคมก็จะเป็นแบบนี้ เรามีแถมสายไฟไปให้นะคะ เอาไปใส่ของเดิมได้เลยนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ ของเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Bansang Ayutthaya Car ประดับยนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Bansang Ayutthaya Car ประดับยนต์นะคะ เราจะเอาสินค้าลงเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์นะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สตาร่า แอล สองร้อย นะคะ ค่ะ ใส่ได้ใส่แทนของเดิมได้เลยค่ะ งาน Depo